สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีพ่อมีพี่น้อง
อ่ะมื้อนี้ก็มาเปิดคลิปอยู่เฮือนอีพ่ออีดาพี่น้องเนาะเพราะว่า
มา กินหมูห่อนอยู่เพื่อนภายใน
นี่ได้หยังมาฝากพ่อใหญ่เนี่ย
ขอจี
ใส่ <laughs> ข้าวจี้หามันบ่ยอมปลาพ่อเอ้ยจะกะถือหวนอยู่ของพ่อใหญ่ของพ่อใหญ่อยู่
เห็นแต่ก็เลยเห็นมาหาโลด
เออ
ดัดทาง
มื้อนี้มื้อนี้แม่น้ำขิงไปเมื่อเซเนาะพี่น้องไปเมื่อเซแล้วก็ซื้ออันนั้นหม้อฮ้อนมาให้อีพ่อกินพี่น้องมาให้ครอบครัวอีพ่อกินเนาะนี่ซึ่งครั้งแรกเด้อนี่
ใช้อะไรขนมอ่ะไม่พอใหญ่ที่ดุ
ครั้งแรกที่เราจะได้กินเนาะ
ใช้ขนมเออ ใช้ขนม
หม้อฮ้อนแซ่บแซ่บแม่น้ำขิงเคยไปกินแต่แม่น้ำขิงติดใจพี่น้องเอ้ย
โอ้ขอบใจเด้อ โอ้โห
มันแซ่บหั้นนะ
โตมาซื้อโอ้
อืม
ยชื่อร้ายไปเลยล่ะ
เบิ่งให้เบิ่ง
เสียตังค์
โอ้ยอีพ่อดึงธงออกลูกเออ
อืม
แม่น้ำขิงไปกินประมาณเทื่อหนึ่งสองเทื่อนี่แหละพี่น้องแล้วติดใจมันแซ่บ
อืม
เขาเอิ้นว่าหม้อฮ้อนเนาะก็เลยซื้อมาฝากอีพ่อชุดหนึ่งอยากให้เราลองกินเบิ่งพี่น้องเอ้ย <laughs> แล้วก็มีน้ำซุปเนาะน้ำซุปแล้วก็น้ำหวานแค่นี้แหละของไปเมื่อเสก็ได้ซื้อหม้อฮ้อนมาให้เราซิมเบิ่งพี่น้องว่าเราสิแซ่บหรือบ่เนาะแม่น้ำขิงกินนี่แซ่บสุดยอด
อืม อืม
<laughs> ก็ได้คิดฮอดอีพ่ออยากซื้อมาให้เรากินแหน่จักบาทเนาะ
อืมอืม อืม
พอได้เราอันนั้นลองซิมเบิ่งอีพ่อก็หาก็มาแต่นาพี่น้องเอ้ย
อืมไม่ได้กู
ตะเบ็นง่อยผู้ล่ะ
กูจิบกูสอนมาล่ะ
บ่ไปอยู่บ่มื้อแลง
บ่ฝนยันฝนตกแนวยันยันผ้าแตก
มันอันนั้นคือจังฮึบๆๆๆจักหน่อยเมื่อคืนนี้
อืม บ่ได้นอนเมื่อคืนจะเป็นทั้งโรงเรียนยานเฮาถ้ายันเป็นยานแนวอื่น
ข้อย ข้อยคิดอยู่ดอกแบบว่าเอออีพ่อเลาอยู่นาบ่ดี
อืมบ่ได้นอน ให้มาปลุกตัวขึ้นนี่ว่าเอารถลาลาพอรถทะเลบ่กินบ่
แม่นบ่บ่จักก็ข้อยก็ว่าเอ้าอีพ่อคือเลาคือบ่มาเอารถหรือว่าเลาบ่ได้ไปบ่หรือว่าอันแม่ไวไปส่งเลา
อืม ไปเคาะ เคาะประตูทางหัวหาละละมีแต่เอารถออก
แม่นบ่ ปานนั้นบ่เฮ้ย <laughs> ว่าจะมาบ่รู้เมื่อคักบ่รู้เมื่อแหน่ปลุกอยู่เทิงหัวก็ยังบ่รู้เมื่อพี่น้องเอ้ย
อืม
<laughs> นอนก็แบบว่าหิวนอนเบิดคืนเนาะเพิ่นมื้อเพิ่นไปอยู่จีบหั้นแหละเพิ่นก็บ่รู้เมื่อแล้วเฮ้ยหลับสนิทคักสนิทแหน่เอาอันนั้นมาเตยเอากระจานกระทุงอันนี้เสียบอันนั้นน้ำซุปไว้ยังบ่ทันเอาคนน้อยมานำพี่น้องเดี๋ยวไปเอาลูกสาวก่อนเดี๋ยวให้แม่ไวเลาจัดแจงท่าเนาะ
เป็นบ่
<laughs> พี่น้องเอ้ยซ้ำสิได้กินหม้อฮ้อนซัก
อันจะได้กินเป็นไง
<laughs> ปลั๊กไฟก็ซะแหละ
หมอฮอดวะ
ไหม้ไปอัน
เขาเอิ้นหมอฮอดบ่บ่ได้เอิ้นแนวอื่นบ่ตัวนี้
หม้อฮ้อนหม้อจุ่มอันนี้เขาเอิ้นอืม
มันตัด
มันพด
ตัดแล้วบ่นี่
ยังเด้มันกำลังพดอันนี้ก็ใจเย็นๆนี่มันเป็นอาย
มันตัดนะฮะละ
คือจะดังอือบ่หนึ่ง
บ่บ่บ่มันจั่งสิได้อันนี้มันอายฮ้อนแรงกว่าเก่า <laughs> แล้วก็เมามันพดแล้วก็เอาหมูลงบัดนี้
พุ่งอยู่บ่ล่ะฮะ
หุงบ่หุงจั่งใด
เพราะว่ามันตัดแล้วมันกี่แตบเนี่ยนั่น
โอ้เออแม่น
อ่า
เอ้ามันก็มาตัด <laughs>
ชายบ่นั่นที่ชายนี่
ได้มันสิเป็นหยังเนาะ สามสิได้กินพี่น้องเอ้ย
อืม
อีดูปุบปับอยู่ย่านอันนั้นบิวตกกับปานนี้
อืมใส่เยอะครับเฮ้ย
<laughs> อย่ามันมืดหั้นนะพี่น้อง <laughs> เออ ให้แม่ใบเป็นคนเอาใส
เอานะครับ
ใส่กุ้งกัน
่ อืม
นี่น้ำมันนี่เตยเอาน้ำจิ้มใส่พุ่น
ในอันนั้นพ่อใหญ่อุ้มหลาน
อืมเพิ่นให้บ่ได้กินอีกแล้วเนี่ย
<laughs>
ค่าร้านเนาะเนี่ยเนาะบ่กินก็ยาแล้วเนาะ
ใช้ปลาหมึก
เออ
แต่ร้านได้เด้นี่แต่ร้านอุ้มนะ
ไปเอาอันนั้นลูกสาวมาพี่น้อง
แต่ปลาหมึกรอน้ำ
อืม
เออ เอาใส่ เอาใส่ อย่าสิเอาใส่บาดเดียวมันเปื่อยไปได้กิน
ม่วนแต่แท้เด้นี่เด้
เอาใส่ได้หลายได้ก็ได้
ม่วนเลี้ยงแต่เด้นี่เด้โอ้ย
ได้หลายแหน่ก็ได้เสียงยนต์บ่ได้เสียงรถเสียง
เสียงรถ
เออ
ใส่ตัวนะเอ้ยยม
เออ มันจั่งกินบาดเดียว
กุ้งนะบาเดียวรถกุ้งทางกันได้คบกันอยู่บ่ได้กุ้งนะเออเอาใส่
เออ
อืมกุ้งพุระโต
คบกันอยู่บ่
น้ำจิ้มนี่ใส่ใส่น้ำจิ้มนี่
ถ้วยไผ่ถ้วยมัน
นี่แด้ นี่แด้สีนมันลายนี่ขอบ่
ตักใส่ถ้วยไผ่ถ้วยมัน
เครื่องในอีหยังกันนะแท้
มันปะมันเป็นอันนั้นรวม เดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อนบาทหนึ่งไปเอาลูกสาวก่อนพี่น้อง มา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 หาอีเมลโดดนี่
เออแน่ไปแต่เข้าเลยแน่เบิ่งมาเลยมา
ถ้าแม่เลยจริง
อย่าสิพูดกะยับกะยับอย่าขยับขยื่น
อืม
อย่าสิขยับขยื่นมันบ่เห็นสิบ่เห็นกล้องข่อย
นั่งไผได้เนี่ยใช้ได้เท่าเจอได้แต่ว่าแต่สวยบ่
เอามาหนึ่งสองสามเปิดกล่องเลยนะ
อือ
อ่ามาพี่น้องมากินโดดกินโดดได้บ่โพดแล้วบ่
โทษที
พี่น้องเอ้ยสามสิได้กินหมอกะไรสิบีกไฟกัดสอดไปอันหนึ่ง
จ่าย
เกือบตาย
แก้วเพียกับคิดคือกันบ่
เออคันมากก็กินบ่มากก็ได้เอาเข้าไหมา
อืมเอาก้อนโดด
กุ้ง กุ้งแดงแล้ว
เอาอันนั้นจองย่างเด้อตักเด้ออย่ามันมัดสุกได้แหละกุ้งค่ะเออ
สองอย่าง
กินโดดกินโดด
อืมยายพุทธโต
<laughs> จองอันนั้นแบบ
อืม
ยายพุ
บ่เอาหนัง
กุ้งก็หก
ทธโต
มันกับชี
อืม
อ่ะ
เอาแต่ปลาหมึกกับ
บ่เอาสินะบ่ต้องให้เพิ่น
อืมพุทธโก
เจได้มีปลาหมึกก็เอาลงกิน
มีบ่ปลาหมึก
ตักโดดพาขันตักใส่โดดมีปลาหมึกแต่หันเออตักใส่ถ้วยไผถ้วยมันกินกับแจ่วโดดเอาน้ำหันน้ำมันจังแซ่บสดนะ
บ่เอาผัก
เอาให้คุณ
โอ
ให้อีพ่อคุณจะ
ยายใช่
้ยตายแล้วเนาะ
สิ
มันจะเอากุ้งอีกเลยอ่ะ
พี่น้องเอ้ยสามสิได้กินอีพอยับมาในยานบ่เห็นก็ให้ยับเอากดมา
ตัดมาไม่เอา
เห็นบ่
หน่อยหนึง
เห็นบ่มันขิงเห็นบ่พอครับ
เห็น
มันคนขิง
อืม
ฮะ
เห็นบ่
บ่เห็น
เตยซิยับยับมาในละบัดนึงเอ
เป็นตัดอ่ะ
อืมพุทธ
อ
บ่เห็น
โต
กินโดดกินโดดกินโดดมันจะกินโดด
แล้ว ใช้เห็นน้ำเนี่ยสดน้ำเนี่ยแม่นแน่สดบ่
อันนี้สดนะแซ่บๆแล้วก็เอาแจ่วคลุกๆใส่อู้สุดยอดแล้วค่ะ
อย่างนี้นี่บ่เฮ็ดจังซี่บ่
อ่ะเออนั่นแหละ <coughs> เออเอาซะมาเอาจานหน่อยแต่อันนั้นก็ได้จานใหญ่ๆมาเป็นรวงได้ๆใส่สะ
อืม
อ่ะ
ถ้วยแม่ใบอันนี้แม่ใบกินโดดเจ้าก็ปล่อยนี่กินนำกันโดด
อืม
อ่ะ
อันนี้บ่วงค่ะ
ใส่เอาผักใส่
เอาผักใส่ได้ได้
บ่ให้คนนา
คนน้อยแอแออยู่พี่น้องเอ้ย
จะกินบ่เฮ้ย
หอมๆสุกแล้วล่ะหาโพดแล้วล่ะหากินโลดเอาตักผักหั้นตักให้อีพ่อ โลดหลายๆให้เลากิน
อืม ผักเนาะ
กิน
แซ่บอยู่บ่พ่อ
ตักไข่
อืม
เอาหยังกิน
แซ่บเนาะ
เอา
อืม
เออแซ่บ
นี่บ่
กุ้งตักไข่
นักผัก
เอาผักเออเอาผักให้อีพ่อหลายๆเตยเอาผักลงโลดดะ
กุ้ง
นี่ๆตักพวกนี้ออกเบิดเอาผัก
นั่งกับกุ้งครับ
กุ้งตัก
เอาชิ้นมา
มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง ก็สิ
เอา
ชิ้นมา
วุ่นๆแหน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ยกินก็บ่อยากเป็นกันปานใด <laughs> ยังงงๆอยู่
ชิ้นมาขอชิ้นฮะ อืม
บอกให้คน
เออ
อืม
เออเอาใส่สิ
อืม
บอกให้คนแน่พยาย
เสียงคนน้อยอยากเว้านำ
ตั้งยังอีกอ่ะ ตั้งยังลูก
อือปอกปอกให้เพิ่นเพิ่นกินบ่ได้เพิ่นกินบ่เป็น
อืม
อือ
อ้าวโอ้ยให้ทับเตยพูดส่วนเออเอาแหน่พูดแต่ว่าทับเตย
เอา เออๆกินโลด
มาค่ะ
ไงว่ากู
ได้แล้วบ่กินโลดกินโลด
ได้แล้ว
แต่พูดโตโตพ่อ
เอา
เอามาบ่
อืม
โดยเอิ้นป้าลุงมาแล้วบ่เอิ้นป้าลุงกิน
เอิ้นป้าลุงอยู่ที่กิน
กินหม้อร้อนแหน่ป้าลุงกินหม้อร้อนเด้อ สภาพปลั๊กไฟก็ไหม้เสียบไปอยู่พี่น้อง <laughs> โอ๊ย
มันเป็นจากตรงนั้นเนาะ
ซ้ำสิได้กินที่จริงก็เตรียมแต่เว้นเติบแล้วพี่น้อง คราวหนึ่งก็ว่าหม้อบ่ถึงสายไฟบ่ถึง
มาปอกให้มา
อะ กินเอาแจ่วนี่ใส่
อืมนัวเนาะเนาะ
นัวดีเนาะ
อืม
แซ่บยังว่าแซ่บกว่าหม้อกระทะ
น้ำจิ้มนี่ หมอกระทะห่างกันมีน้ำด้วยกันบ่
เออ อือ
นี่ด้วยกันก็นำ
แต่
บ่แซ่บกว่าหมูกระทะนะบางเทื่อเราเฮ็ด
อืม
น้ำจิ้มมันบ่อันนี้มันก็บ่แซ่บได้หมูกระทะนะ อันนี้น่ะแซ่บ
เปื่อยได้ผัก
น้ำซุปเขานัว มันมีซี้นพร้อมเดะพ่อก็เขาสิให้แจ่วเพี้ยมาน่ะ
อืม โอ้ผู้นั้นก็ได้เฮ้ย
เอ้ยเฮ้ย
อืออยากเดะนี่อยากนำเดะนี่
อืม
ให้น้องกินน้ำมันสิ
กินหวาฮะ อยากได้อิหยังเดี๋ยวนี้
เอา
พู้นบ่ยอมยืนบ่ยอมนั่ง
อืม พักมาไก่แม่พี่เตย ถือลงพักมาไก่แม่
อืมเอาผักใส่เอาผักใส่นะมันสิบก
พักมาไก่แม่
เอาผักใส่ล่ะ
กุ้งกุ้ง
ตักเอาเอาขึ้นมา
วุ้นเส้นน่ะเอาออกซะแม่พ่อ
กุ้ง
พูดไม่ใช่พูด
อันนี้วุ้นเส้นเด้อันนั้นมันเปื่อยแล้วล่ะค่ะตักใส่
อยู่ไหนเฮ้ย
กินหม้อร้อนตอนแลงนำกันเด้อพี่น้องเนาะ เจ้าอันนั้น
ลงปลาลุงตีอันนี้ก็ได้
แม่น้ำขิงไปกินแล้วมันแซ่บพี่น้องเอ้ยเนาะแม่น้ำขิงก็บ่เคยกินจักเทื่อเที่ยวเข้าเซเป็นเท่าใดรอบ
นวดเลย
บัดนี้
อืม
น้ำซุปมัน
<coughs> รอนพาไปกินแบบว่าไปจอดรถหั้นนะ
นัวแล้วก็เห็นเนาะ
ก็เลยว่าเออร้านหม้อหม้อร้านหม้อร้อนจั่งซี้นะ
อยู่ไสนั่นน่ะอยู่วันไหน
แถวหลักสองบ่วะ แม่นบ่แฟนชิปมอหลักสองหรือหลักหยังข้อยก็บ่รู้จักจ้ะ
อืม
บ่แม่นแถว โอท็อป <laughs> แถว โอท็อป แถวอันนั้นโรงหมอ ซอยหนึ่ง รักหยังเขาเอิ้นโรงหมอเมืองโรงหมอแขวง
พาไปกินน่ะ
โอ้
กระเปียกกระปูที่บ่เป็นตะเหลืองเนาะ <laughs> กระเปียกกระปูบ่ก็
<laughs> เออ ข้าวเปียกปูไปกินแนวที่อีพ่อบ่แซ่บพี่น้องเอ้ยคันเลาพา
อืมเปียกปู ปืนบ่อยากลง
โอ้เสียดายเลยกินข้าวอยู่เพื่อนกูเลย <laughs> โอ้
<laughs> คันพาเลาไปรอบใหม่สิอันนั้นเอาตัวนี้ไปกิน
อืม
สิพาเลาไปกินอันนี้อยู่ร้านมันจั่งแซ่บพี่น้อง
มันมันมัน
แม่นางคิงกินก็กินเทื่อหนึ่งสองเทื่อนี่แหละ ก็บ่จักคือกันไปจอดรถอยู่หั้นพอดีเห็นคนเข้าหลายบัดนี้ ก็เลยไปกิน
อืมบ่
เออ ก็เลยเออ
อืม
พอแล้วตักออกแต่บุญเส้น
แซ่บของเขาซะพอเขาหลาย แต่กี้ชุดละสี่สิบพันหนึ่งเดะ
อันนี้อะไรเนี่ย
อืม
หกสิบห้า
อืม
หกสิบห้าพันนี่นี่เบิด เออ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  คนน้อยคัดแห้งเด้อพี่น้องเอ้ยคนน้อยข้อย ยำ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 เออเบิ่งอีแม่สิเฮ็ด ว้ายอีแม่เฮ็ดอันนี้มันโลด ว้ายมันมักได้นี่มันมักเบิดใจ
เอาลงแม่ชีเอาลงมาบ่เสียนะหนามันสิบกนะ
อืมเอาลงเอาลงผักค่ะเอาลงกินบาดเดียวบ่ต้อง
มาเดี๋ยวได้หรอกแล้ว
เออบ่ต้องยอมมัน
อืมแล้วลงใส่
กินบ่ทัน
มาปอกให้มาสิมา ให้แบบปอกให้มา เอาเป็นบ่
ข้อยบ่ได้เอาขามากินแล้วโอ้
นี่จะเป็นตกวิน
อืม พอดีกินแล้วคนน้อยก็เริ่มคัดแล้วแฮ่แฮ่แฮ่เพิ่นว่า
ไม่รู้เอาไหม
เพิ่นบ่อยู่นะ ไมโด อืมเดี๋ยวตัวจะกินนำเรา แซ่บบ่ล่ะ คิง
รถจักรตัวหันเฮาอยากให้ตัวมันนะจักหน่อย
อิหยัง
เอาเข้าไว้ในเฮือนในรถจักรตัวฮะ
เออ
ญาตินะ เดี๋ยวนี้นะ
คือมือเนี่ย
อืม
มันประตูหัวบ่ได้เป็นอยู่ได้คือระเบียงเห็นบอก
ไม่อยู่ละ
รถอยู่เวียงกันรถเอื้อยเขา กำแพง
อือ
สูงๆ ประตูกับประตูเหล็กกำแพงเสีย
เสียเสยเนาะ
รถสองคันเขาเอาไป
เออ บางทีขวมันโพดโพเนาะ
มือ
ไปเลย
อิหยังน่ะซะมาบ่ฮ้อนเดะคนๆเบิ่ง
มันยาน
ดอนบ่
แซ่บบ่บ่นะ แซ่บบ่พ่อแซ่บกว่าหมูกระทะบ่เจ้าว่า
อืม แซ่บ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 
นะ
อืมพอกิน
ก็อีหมวยมานี่
มัก แน่เจ้าว่าอะไรเลย
แซ่บกว่าหมูกระทะ กินกินกิน
อยู่ไส อยู่ไสอยู่พุ่นบ่
มันไปได้เลย
บ่อยู่นำ
พอดีค่ำพอดีพี่น้องเอ้ยพอดีตะเวนตกภูเนาะ อันนี้ พอดีตะเวนตกดิน
อยู่หมู่
เดี๋ยวตัวอีหมวยตัว
เฮ้ย
อืม
เกือบบ่ทัน
นี่มันบ่ลุกระเบิด
เกือบบ่ทันมื้อทันค่ำ
ยัง
สามีพ่อมาแต่หน้าอากาศอันนี้เนาะพี่น้องคนน้อยกะ ว้ายคนน้อยละ ละเอ้ย มาปิดหน้าหาป้าลุงแหน่ เอ้อวะเออวะเออวะ เออวะ พี่นะพี่นะพี่ปีหน้าหาป้าลุงแหน่
มัน
บ่สนกันหยังเด้ออ่ะเนาะพี่น้องกะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย <laughs> แม่น้องคิงไปเมื่อเซก็ได้ซื้อหม้อฮ้อนมาฝากอีพ่อเนาะ ก็สิได้จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อสำหรับ อี พี นี้พี่น้องพ้อ กัน อี พี ใหม่เนาะฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องแม่น้ำขิงแหน่เด้อที่สำคัญคือบ่ข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเพื่อมีรายได้ในการเฮ็ดคลิปเนาะพี่น้องพ้อกัน อี พี หน้าบ๊ายบายโอ้ยขาดแห้งได้บ๊ายบาย